มา เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วก็
ที่คุยมาคืออะไรเนี่ย
กัดแล้วไม่มีชื่อพี่ด้วย
ก็พรุ่งนี้ก็เป็น
เดี๋ยวออกไปเรารู้กันครับ
วีคที่ 8แล้วใช่ไหมก็ ทำให้เต็มที่นะคะทุกคนทำอะไรก็ทำให้แบบเต็มที่สุดๆไปเลยแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเรามาร้องเพลงเราร้องด้วยเรามีความสุขในการร้องไม่ต้องแบบว่ากดดันไม่ต้องเครียดเยอะว่าแบบว่าโจทย์เพลงนี้มันยากหรือเปล่าไม่เคยร้องแนวนี้หรือเปล่าอย่างใสเนี่ยก็เหมือนกันก็ บางทีเราเครียดเนาะเพราะ เป็น รู้สึกว่าตัวเองโดน เปลี่ยน character บ่อยมากเปลี่ยนทุก week เลยแล้วแบบบางทีเราเครียดจนบางทีทำให้ตอนแรกสดใส แต่ตอนหลังมันเครียดจนไม่ได้แบบว่า ตัวตนของตัวเองมันหายไปไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่บนเวทีแล้วถ้าเราออกมาแล้วมันก็ไม่เสียใจอะไรตอนนี้ก็ออกมาแล้วมันก็เสียใจนิดนึงแหละมันเสียดายมากกว่ามันก็โอเคเพราะรู้สึกว่าเรายังทำได้เต็มที่อย่างวีคที่แล้วมันดีมากจริงๆแหละที่แบบได้ทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองทำอย่างที่คุณครูสอนนะคุณครูอยากเห็นว่าเป็นแบบว่าใส่จะร้ายได้ไหมอะไรอย่างนี้แต่พอทำแล้วมันสนุกมันมีความสุขมากค่ะอยู่บนเวทีทุกคนแบบเวลาอยู่บนเวทีปุ๊บ
เร็วมาก
ร้องเพลงมันคือความสุขมันคือความฝันของเราอยากให้ทำเต็มที่จริงๆนะแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ในบ้านให้เยอะๆรู้สึกว่ายิ่งอยู่มันยิ่งแบบพัฒนาไปจริงๆอะค่ะมันไม่ใช่แค่แบบการมาประกวดร้องเพลงแต่มันแบบมันสอนหลายอย่างสอนการใช้ชีวิตสอนแนวคิดสอน ทำยังไงให้เป็นศิลปินที่มีคุณภาพที่นี่สอนได้ดีจริงๆแล้วก็ได้รู้จักกับทุกคนด้วยขอบคุณจริงๆนะที่ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน แล้วก็ ขยันซ้อมให้เยอะๆเดี๋ยวจะรอดูตลอดเลยเปิด24 ชั่วโมงเลยคิดถึงบ้าน วิสดอมมากๆอยากเข้าไปนอนอยากไปเล่นกับทุกคนอีก เอา energy ความสดใสไป คิดถึงอ่ะคิดถึงอยากเข้าไปอีก เอาบ้านเสร็จแล้วนะ
อย่าแย่งฉันรับแล้ว
ตามนะคะ บาย